ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ เปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานราชการ สี่สิบเก้า อัตราด้วยกันนะครับ ตำแหน่งที่รับ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป สาม อัตรา อาวุธปริญญาตรีที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชานะครับ สอง ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชี สอง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาบัญชี บริหารธุรกิจทางบัญชี ทางการเงิน การธนาคาร เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์การเงิน สาม ตำแหน่งนักวิชาการอุตสาหกรรม ยี่สิบเก้า อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา สี่ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ สาม อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา ห้า นิติกร แปด อัตรา วุฒิปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์ หก วิศวกร หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรม อุตสาหการ เครื่องกลไฟฟ้า เจ็ด เจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ สอง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ทางคอมพิวเตอร์ แปด ตำแหน่งนักวิเทศสัมพันธ์ หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาภาษาวรรณคดีทางภาษาอังกฤษ มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ อ่านพูดเขียนได้ในระดับดีมากนะครับ ผู้ประสงค์จะสมัครสอบ สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ ดี ไอ พี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม สแลช นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ